คันนี้เป็นปีสิบสี่นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย แม่วันนี้มาแดนไกลเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาอัดคลิปให้กับรถ เอฟ ซี ของเราด้วย อ่ะ ก่อนอื่นเลย ให้เจ้าของรถแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมเต้ยครับ
ชื่อน้องเต้ยเนาะ
ฮะชื่อเต้ยครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตน้องเต้ยอัดคลิปนิดนึงนะ
ครับได้ครับ
โอเคนะฮะ น้องเต้ยคันนี้เป็นปีสิบสี่เหรอครับ
ครับปีสองพันสิบสี่ครับ
เครื่อง สองพันห้าร้อย
เครื่องสองพันห้าครับ
อืม คันนี้เครื่องทำอะไรมาบ้าง
แค่ remap ใช้งานครับ
remap ใช้งาน
ครับ
แรงไหม
ก็พอได้พอได้
เหรอมีฟันไหม
มีหน่อยนึง
มีใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงรถคันนี้กันนิดนึงนะครับนะฮะน้องน้องเต้ยปรับแต่งอะไรมาบ้างครับคันนี้นะฮะ
<laughs> ก็
ล้อแม็ก
ก็ใส่แม็กครับ
เป็นล้อสิบแปดเนาะ
สิบแปดครับ
คู่หน้านี่ซื้อมือหนึ่งหรือมือสองครับเนี่ย
อันนี้มือสองครับ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ซื้อมาสามพันหน่อยๆไม่มีแต่แม็ก
พร้อมยางเลยเหรอ อ๋อมีแต่แม็กอย่างเดียวใช่ไหมฮะใช้ยางสองสี่ห้าสี่ห้าขอบสิบแปดชอบนะฮะคนชอบใช้ล้อแม็กสิบแปดก็มีเยอะนะครับโหลดหน้าโหลดแบบไหนเอ่ย
ใช่ครับ โหลดหน้าตัวนี้
เปลี่ยนโช้คไหมหรือว่าใช้สตัดโหลดเอา
สตัดโหลดครับ
อ๋อ
นิ้วนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งอืมนิ้วครึ่งก็กำลังสวยเน้นใช้งานใช่ไหม
ครับเน้นใช้งานครับ
คันนี้คอกเอามาจากร้านอะไรเอ่ย
ตัวนี้ผมซื้อผมซื้อราคาสับเพลามาครับ
อืมราคาสับเพลาหมายถึงยังไงอะ
อ่ารวมรวมหมดเลยประมาณเนี้ย
รวมแบบไหนหมายถึงไม่เข้าใจ
ผม มันมีคอกมีเพลามีแหนบรวมหมดเลยครับผมซื้อมา
คอกเพลาแหนบ
ครับ
แล้วเอาเพลาเดิมไปสับกับเขาเลยอ๋อหมายถึงเอาเพลาเดิมไป
ไปสับ
turn
ไป turn ครับ
อ๋อ
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นบาทก็เท่าว่าเป็นคอกแล้วก็เพลาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อคล้ายๆว่าเราซื้อต่อเป็นมือสองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วครับซื้อต่อมือสอง
อืม เราซื้อต่อเป็นมือสองเนาะสามหมื่นกว่าบาทปาดก็เอาได้นะฮะใช้กระทะของ เอ็ม ดี นะครับใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ยขอดูนิดนึงใช้ขอบสิบสี่เนาะโอ้คันนี้จัดทรงแหนบสวยนะครับเป็นแหนบสิบสองมิลไม่มีลูกยางข้างหน้านะครับแล้วก็ใช้แหนบแค่ประมาณสี่แผ่นด้านบนเองแหนบชุดล่างก็มีประมาณสอง
สิบสี่ครับ
สี่ หก แปด สอง สี่ หก เจ็ด แปดเอาเก้าเอามองดีๆเป็นเก้านะครับเก้าแผ่นครับโอ้โหเขาชอบกันทรงเตี้ยคันนี้ไม่ชอบบ้างเลยเหรอ
เวลาใส่ของมันก็เตี้ยเองพี่
อ๋อคือให้มันเตี้ยตอนใส่ของดีกว่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
เคยคิดบ้างไหมว่าอยากทำเตี้ยแบบคนอื่นเขาเนี่ย
เคยแต่ว่ามันขับลำบากผมคิดว่า
คิดว่าใช่ไหมแต่ยังไม่เคยลองนั่งเคยลองนั่งไหม
อืมคิด ยังยัง
ว่างๆก็ลองไปนั่งกับเพื่อนด้วยเผื่อจะติดใจแล้วจะได้มาทำรถตัวเองได้
ต้องลองดู
ต้องลองดูใช่ไหม <laughs> คันนี้ปีสิบสี่นี่ก็โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ต้องลองต้องลอง
ตอนแรกของเขาเป็นสีอะไรครับเนี่ยคันนี้
เป็นเป็นสีขาวครับ
สีขาว แล้วเราก็มาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมฮะ
มาเปลี่ยนเป็นสีใหม่
ถามหน่อย เพราะเหตุใดทำไมถึงเราชอบอีซูซุหรือว่าเลือกซื้ออีซูซุครับ
ใจมันรัก
ชอบใช่ไหม
เมื่อก่อนผมขับรถเท่าแก่ขับแต่อีซู
อ๋อ เราก็เลยเหมือนว่าเรารู้อรรถรสเขาเราก็เลยชอบ
ใช่รู้จักนิสัยเขา
อืม เราก็เลยซื้ออีซูซุใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
อืม ช่วงล่างก็เราซื้อมือสองมาแล้วเราก็เอามาปรับแต่งเอาเนาะ
ใช่แล้วมันมาแบบนี้เลยครับพี่
อ๋อ มาแบบนี้คือยกชุดเข้ามาเลย
ใช่แล้ว
แบบนี้ก็คือเอาสเต็ปของคันที่เรายกชุดมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วยกใส่เลยครับ
โช้คหกต้นเป็นไงมั่ง
ก็ เข้าโค้งก็ดีอยู่
อืม แล้วรถเปล่าล่ะครับ เป็นไงมั่ง
รถเปล่า รถเปล่าโอเคครับไม่เข้าโค้งก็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 ดี
เราจะรู้สึกแข็งไหมฮะเวลาที่วิ่งเปล่าเนี่ย
ก็ก็ก็แข็งหน่อยนึงดึงดึงหน่อยนึง
อ๋อ จะแข็งนิดหน่อยเนาะ
ใช่แล้ว
ดูโช้คหกต้นครับไม่ธรรมดานะฮะ โอ้โห แต่ทรงแหนบสวยครับนะฮะ ไม่มีลูกยางกันกระแทก ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ใช้โช้คหกต้น ใส่เพลาลอย ท่อออกหน้าเพลาปาดสุดยอด คันนี้ มีใครหลายคนแล้วก็คงจะมีโอกาสเคยได้เห็นนะฮะ รถคันนี้ ทำไมถึงชอบสีนี้น้องเต้ย
สีนี้มันชอบด้วยตัวตัวเองครับ
ทำมานานเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ทำมาทำมาประมาณปีหนึ่งนะครับปีกว่า
สีนี้ อืม ปัจจุบันน้องเต้ยนี่วิ่งงานอะไรอ่ะ เป็นประเภทไหนครับเนี่ย
ๆก็วิ่งรับจ้างทั่วไปครับ วิ่งในคิวบ้างวิ่งงานตัวเองบ้าง
ใครจ้างไปไหนเราก็ไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใครจ้างไปไหนก็ไป
เคยใส่หนักสุดได้ประมาณเท่าไหร่คันนี้
หนักสุด เต็มที่แบกแบกใกล้ๆนั้นระยะร้อยโลก็ หกตันกว่าได้อยู่
เฉพาะของอย่างเดียว
ใช่น้ำหนักรวมแปดตันห้า
ปาดล้อสิบสี่เนี่ยนะ ล้อหลังเราเติมลมประมาณเท่าไหร่
ร้อยสี่
ร้อยสี่ใช่ไหมฮะอืมทำไมถึงเข้ามาสู่วงการคนขับรถคอกได้
ใช่ครับ ก็เมื่อก่อนก็ขับรถเท่าแก่ส่งของ
อืม
ทั่วไปเนาะ
ครับ
ก็ขับรถเท่าแก่ตลอด
ครับ
ขับรถเท่าแก่มาสองสามปี ก็เลยคิด ออกรถมาทำเองบ้างวิ่งเองบ้างประมาณนี้
มีเพื่อนแนะนำไหมว่า
ก็ก็มี
ก็มีใช่ไหมฮะ
มีครับมีเพื่อนแนะนำว่า
คือเรามีเพื่อนอยู่ในสายงานของคนขับรถคอกอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
ก็ได้เพื่อนๆแนะนำด้วย อืม มาขับตอนแรกๆเป็นไงมั่งรสชาติ
ก็ ก็กลัวเนาะ มัน มันมันยังไม่ชินนะ
มันทั้งหนักทั้งสูง
ใช่แล้วมันทั้งหนักทั้งสูงแล้วไปต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่เคยไปแล้วก็ เวลากินเวลานอนมันก็ยากหน่อยนึง
ถือว่าลำบากเหมือนกัน
ครับเพราะว่าเราไปเมื่อก่อนขับรถเท่าแก่ก็ไปกลับไปกลับมานอนบ้านอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
อันนี้ที่เราเราไปแล้วก็ไปนอนตามปั๊ม ก็ก็ลำบากหน่อยนึงก็ มันก็ต้องทำใจนะใจรัก คันนี้ผมเพิ่งมาทำมาทำวิ่งจริงๆก็ประมาณปีหนึ่งสองปีนี่แหละ
อ๋อปีสองปีเองนะฮะก็ถ้าว่าเราเริ่มมาขับรถคอกแบบจริงจัง
ใช่
ปีสองปีเอง
ใช่เมื่อก่อนก็ขับรถเท่าแก่ก็ก็นานแล้วไง
อืมคือเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืมก็มีพื้นฐานก็เลยเอารถตัวเองมาทำบ้าง
เวลาที่เราวิ่งงานตอนแรกๆเรารู้สึกเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่าเรามีความสุข เรามีความสุขกับสิ่งที่เราอยู่
อืม กับสิ่งที่เราทำเพราะเราชอบด้วย
ใช่กับสิ่งที่เราทำเพราะเราชอบ
เลือกแล้วมันถอยหลังไม่ได้
ใช่แล้วได้ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้
<laughs> นะฮะก็หลายๆคนเนาะก็ บางคนก็อยากจะมาขับรถคอกนะฮะก็ในในวันเนี้ยคือรถคอกก็ในประเทศเราก็ถือว่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
เยอะเยอะมากครับ
บางทีอาจจะมองดูเหมือนง่ายแต่จริงๆบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ใช่แล้ว
เราต้องหาเพื่อนให้ได้เยอะๆ ปกติก็คือเรามีคิวแบบเอาไว้จ่ายงานให้เราไหมแบบนี้ครับ
มีอยู่ครับ
อืมเรามีคิวด้วยมีงานเองอิสระด้วยอย่างนี้ก็คือเหมือนเอาทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ครับถ้ามาอยู่บ้านเนี้ย เวลาวิ่งทอยมันเข้าโรงงานประมาณนี้ก็เวลามีก็วิ่ง
อืม
วิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งแต่มันอย่างเดียว
อืม ช่วงหน้ามันนี่เขาจะมีประมาณเดือนอะไรถึงเดือนอะไร
หนักๆสุดก็ก่อน ก่อนตุลาแบบเนี้ยกุมภาเนี่ย
อืมช่วงนั้นงานก็จะเยอะแต่ก็แบกนิดหน่อย
เออ แบกนี้หน่อย
เขาคิดเป็นแบบไหนไปคิดเป็นน้ำหนักหรือว่าเขาคิดเป็นตัน
บางถ้าใกล้ก็คิดเป็นตันถ้าไกลก็เป็นน้ำหนัก
อ๋อ ราคาก็พอวิ่งได้ใช่ไหมฮะ
พอวิ่งได้มันไม่ไกลเกิน
ถึงเราจะใส่หนักแต่วิ่งไม่ไกลเกินก็ได้
ใช่ประมาณ ประมาณร้อยโลแปดสิบร้อยประมาณนี้
อืมเป็นงานแถวบ้านเอา
เป็นงานแถวบ้าน
โอ้สุดยอดนะฮะ
วันหนึ่งถ้าได้สองสามเที่ยวก็อยู่ได้แล้วครับ
ใช่ปะ
อยู่ได้แล้ว
รายได้พออยู่ได้แล้วสองสามเที่ยวนะฮะ เห็นบอกว่าสีนี้เป็นคันเดียวในมุกดาหารเลย
ใช่แล้ว
ยังไม่เคย
รถคอกรถคอกมีคันเดียว
ใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้งั้นแสดงว่าใครๆเห็นรถคันนี้ถือเป็นสีอะไรเนี่ยสีน้ำเงินหรือเปล่า
จำได้ ตอนนี้มันมันเป็นฟ้าเข้มครับ
เป็นฟ้าเข้มใช่ไหมอืม
ใช่ แต่บางคนเขามองว่าเป็นสีน้ำเงินไง
อ๋อ ก็มันก็จะออกเป็นฟ้าเข้มแล้วก็สีน้ำเงินมันใกล้เคียงกันไง
ใช่แล้วครับแต่ว่าคนส่งลงให้เป็นสีฟ้า
อืม สีฟ้า
ใช่
อ๋อครับ
คนส่งเป็นคนลงให้เลย
ขนส่งแจ้งให้เป็นสีฟ้านะฮะโอเคนะฮะสวยมากเลยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เคยมีเสียบ้างไหม
ไม่เคย
เราได้ปรับแต่งอะไรบ้างเครื่องยนต์
ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยมีแต่ remap
แมปอย่างเดียว
remap อย่างเดียว
ออกตัวดี
แค่นั้น
มีควันนิดหน่อย
มีความนี้หน่อย
อ่าพูดพูดดูเคยลองซัดหมดไหมคันนี้
<laughs> ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ทำไมอ่ะไม่มีถนนวิ่งหรือยังไง
ไม่กล้า
ไม่กล้า เป็นไงกลัวมันพังอะ
ใจไม่ถึง
อ้าวเหรอนี่แหละครับนะฮะรถคอกนะครับหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้วันนี้ผมมาที่จังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะก็เลยอัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันการปรับแต่งรถเนาะข้างหน้าใช้แม็กสิบแปดนะครับใช้ยางบางนิดนึงแล้วก็โหลดหน้าประมาณนิ้วครึ่งโหลดหน้านิ้วครึ่งก็พอๆเน้นใช้งานด้านหลังก็ standard เลยครับนะฮะ แหนบสี่แผ่นด้านล่างก็เป็นแหนบประมาณเก้าแผ่นนะครับ จัดหนักมาแล้ว หกตันกว่าๆได้สบายๆ โอ้โหสุดยอดจริงๆ
มีมีรูปให้ดูอยู่ครับมีรูปให้ดู
แม่ อ่าเดี๋ยวเราจะเอารูปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะโอ้โหสวยครับนะฮะ
กลัวไม่เชื่อ
สำหรับคันนี้ก็ช่วยเราหาเงินได้มาสองสามปีแล้วพูดง่ายสองปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่เมื่อก่อนก็ไม่มีคอกไม่มีเพลาก็ ขับไปทำงานประมาณนี้ขับไปทำงานไปจอดไว้ก็ขับรถเถ้าแก่ไป
อ๋อ
รถเถ้าแก่ก็เป็นรถคอกไง
อ๋อ
ก็เขาให้ดูแล รถใครรถมันประมาณนี้รถมีอยู่ห้าหกคันก็รถใครรถมัน
อืมอืม อืม
ก็ขับรถเถ้าแก่
ทุกวันนี้ก็วิ่งงานแบบอิสระด้วยวิ่งงานคิวด้วยแล้วก็งานตัวเองด้วยใช่ไหมฮะอืมก็รายได้ก็พออยู่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ บางทีเท่าเถ้าแก่เก่าก็ก็เรียกไป ไปวิ่งงานกับเถ้าแก่เก่าด้วยประมาณนี้
ใส่อะไรเอ่ยแบบนั้นเขาใส่อะไร
มันมันแล้วแต่งานครับ
แล้วแต่งานเนาะแล้วแต่เขาจะแจกเราเนาะ
ใช่ครับ
ตอนแรกเข้ามาสู่วงการรถคอกนี่มัดเชือกเป็นไหม
ไม่เป็น
แล้วใครสอนอ่ะ
<laughs> ก็มีทีมงานสอน
เหรอ
ใช่ใช่
อืมก็มีวิธีการเก็บช่วงเก็บเชือกนะฮะดูเลยฮะ
อันนี้เก็บเรียบง่ายครับ
เก็บ วิธีการเก็บเชือกเนี่ยผมมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะก็ลอง
<laughs> อันนี้เก็บแบบเรียบง่าย
เข้าไปชมดูได้นะครับนะฮะถ้าจะเก็บแบบสวยๆก็มีอีกแบบนึงนะครับถ้าจะเก็บแบบเรียบๆง่ายๆก็อีกแบบนึงแต่ถ้าเก็บแบบนี้นะครับโดนขโมยหมดครับอย่างนี้ครับนี่ฮะเก็บแบบง่ายๆแต่คนดึงก็ดึงง่ายครับดึงตรงนี้มันหลุดหมดทั้งพวงเลยครับนะฮะมีนะครับนะวงการรถคอกเนี่ยเชือกหายก็มีนะครับไปจอดที่ไหนไม่เก็บให้ดีนะฮะถ้าเก็บแบบนี้แก้ยากหน่อยนะฮะเชือกอาจจะยังไม่หาย แต่ถ้าเก็บแบบง่ายๆแบบนี้นะครับเชือกหายตะข่ายเราใช้กี่เมตรเนี่ย
ตัวนี้เจ็ดเมตรครับ
ใช้เจ็ดเมตรแล้วไอ้ไม้กระดานอัดเรามีไหม
มีครับเอาลงหมดแล้วเอาลงเก็บไว้ก่อนเอาไว้ที่บ้าน
อืม เพราะเราไม่ได้วิ่งงานมันตากฝนใช่ไหม
ใช่ต้องเอาลงไว้
เห็นมีเหล็กสแตนเลสตรงนี้ด้วยเอาไว้สับปะรดหรือยังไง
ใช่แล้ว
อืมเวลาวิ่งสับปะรดเนี่ยเขาจะต้องใช้ตรงนี้ จะมีเหล็กสแตนเลสอยู่สองเส้นนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม้ตรงมันจะอยู่ตรงนี้พอดีอ๋อ ข้อก็สวยนะฮะแซมเลสนะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแหมสุดยอดนะฮะคันนี้
ถ้าใครเจอก็ทักได้ครับตามท้องถนน
พิกัดมุกดาหารเลยเนาะ
ใช่
อืมสวยงามครับนะฮะคันนี้เอาละครับนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเต้ยมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆครับนี่นะฮะมีรถหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้ ก็นำรถของเรามาปรับแต่งนิดนึงนะครับใส่เพลาลอยเสริมแหนบเข้าไปแล้วก็ โหลดหน้ากันนิดนึงใส่คอกดามกระบะเราดามไหมคันนี้
ดามครับดามกระบะดามเชสซี
อืมเอาละครับนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเราได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ